จังหวัดกำแพงเพชร อยู่ในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง มีครัวเรือน 157,744 ครัวเรือน มีประชากร 421,743 คน ส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรรม จึงยังคงเผชิญกับปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ รายได้ ความยากจนเชิงโครงสร้าง และการเข้าถึงโอกาสของกลุ่มเปราะบาง ภายใต้การนำของนายชาธิป รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางปฏิบัติ เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาพื้นที่ สู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยบูรณาการทำงาน ประสานใจ พัฒนาในทุกมิติ มุ่งหวังให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิต ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น การบูรณาการทำงานด้วยพลังภาคี เครือข่าย สนับสนุนการดำเนินงานในพื้นที่ทุกระดับ ขับเคลื่อนการพัฒนา แก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนในทุกมิติ ด้วยความเข้าใจ เข้าถึง นำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โดยยึดหลักประชาชนเป็นศูนย์กลาง และยังเดินหน้าให้ความช่วยเหลือ แก้ไขปัญหาของประชาชนอย่างต่อเนื่อง ผลลัพธ์เชิงรูปธรรมกว่า 21,157 ครัวเรือนเป้าหมาย ได้รับการช่วยเหลือไปแล้ว 28,101 เรื่อง ทั้งด้านรายได้ ด้านสุขภาพ ด้านการศึกษา ด้านที่อยู่อาศัย และด้านหนี้สิน พลังทุนชุมชนกลไกในระดับฐานราก จังหวัดกำแพงเพชร ใช้พลังทุนชุมชนเป็นกลไกสำคัญสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน ได้แก่ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต จำนวน 598 กลุ่ม มีเงินสัจจะสะสมรวมกว่า 302 ล้านบาท ศูนย์จัดการกองทุนชุมชน ช่วยเหลือบริหารจัดการหนี้สินครัวเรือนระดับหมู่บ้าน จำนวน 19 แห่ง กองทุนแม่ของแผ่นดิน จำนวน 371 หมู่บ้าน เป็นพลังศรัทธาเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด พร้อมกับเสริมทักษะอาชีพกลุ่มเสี่ยงและผู้ผ่านการบำบัด พลังสตรีการเข้าถึงแหล่งทุนดอกเบี้ยต่ำ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ครอบคลุมสมาชิกกว่า 193,429 คน ส่งเสริมให้สตรีเข้าถึงแหล่งทุนเพื่อประกอบอาชีพ สร้างรายได้ และเสริมความเข้มแข็งของครัวเรือนและชุมชน โคกหนองนา สู่ความมั่นคงทางอาหาร ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนา จำนวน 715 แห่ง ทั่วทั้งจังหวัด เป็นแหล่งเรียนรู้และพัฒนาพื้นที่เกษตรกรรมอย่างยั่งยืน ตามแนวทฤษฎีใหม่ เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร และความพอเพียงอย่างแท้จริง โอท็อปยกระดับเศรษฐกิจชุมชน ผู้ประกอบการในจังหวัดได้รับการพัฒนาอย่างเป็นระบบ ผ่านการอบรมโดยผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยี ส่งเสริมการตลาด ออนไลน์และออฟไลน์อย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้สร้างรายได้รวมกว่า 2,590 ล้านบาท เสริมเศรษฐกิจฐานรากให้เติบโตอย่างแข็งแรง จังหวัดกำแพงเพชรยังมุ่งมั่นและเดินหน้าไปด้วยกัน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ สร้างโอกาสให้ทุกคนเข้าถึงทรัพยากรอย่างเท่าเทียม ยกระดับคุณภาพชีวิต บูรณาการงาน ประสานใจ พัฒนาในทุกมิติสู่ความยั่งยืน